วันนี้วันเสาร์จริงด้วยค่ะ สองทุ่มยี่สิบนาทีมีคู่เอง ขอบคุณค่ะทุกคน วันนี้พี่ก๊อตไปทำงานค่ะแล้วก็เหมือน น่าจะเหนื่อยๆนะคะคิดว่าอาจจะ พักผ่อนค่ะ พี่ก๊อตไม่อยู่ค่ะพี่ก๊อตไปทำงานแล้วก็เมื่อกี้ไลน์คุยก็คิดว่าอาจจะ พักผ่อนไปแล้วค่ะ มีถ่ายซีรีส์ค่ะ แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวออนประมาณช่วงสิ้นปีหรืออะไรเงี้ยค่ะจะมาบอกนะคะใน IG อะไรเงี้ยค่ะ อยากรู้ใช่ไปลองกำแพงอีกหนูเคยชวนก๊อตด้วยนะคะแต่ว่า พี่ก๊อตบอกว่าไม่อยากร้องเพลงร้องเพลงไม่ไหวแล้ว หรืออยากมีลูกชายหรือลูกสาว ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยค่ะตอนนี้แบบ อยากเป็นลูกสาว อยากมีคนดูแล ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเด็กอยู่เลยค่ะ ทำไงไม่ให้ทะเลาะกันบ่อยคะชีวิตคู่ คือหนูก็เพิ่งเคยมีแฟนใช่ไหมคะเอาจริงๆหนูรู้สึกว่าหนู ประสบการณ์ในเรื่องนี้ของตัวเอง ค่อนข้างน้อยมากๆแต่เราชอบให้คำปรึกษาคนอื่นค่ะเพราะฉะนั้นหนูจะให้คำปรึกษาในแบบที่ ไม่ใช่ประสบการณ์หนูนะคะแต่หนูคิดว่าการคุยกัน น่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะแบบ คุยกันตรงๆไปเลยแล้วก็เหมือน ก็ต้อง ทำความเข้าใจต่อกันค่ะแต่ถ้าอะไรที่เรารู้สึกว่ามันฝืนหรือว่ามันไม่ใช่จริงๆแล้วระหว่างที่เราเรียนรู้กันก็คุยกันตรงๆว่าแบบปรับได้ไหมแล้วไม่ได้จะหาทางออกยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะหนูคิดว่าแบบ จะได้ไม่ ต้องทะเลาะกันแล้วก็ไม่ต้องแบบรู้สึกไม่ดีต่อกันอะไรเงี้ยค่ะ เราเรียนมาใช้กับชีวิตรักตัวเองด้วยไหมเพื่อนหนูกับก๊อตก็คุยกันทุกเรื่องนะคะเพราะอย่างที่รู้ว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน แบบเป็นเพื่อนกันแบบสนิทกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างคุยแบบ มาเยอะมากๆแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อนก็คิดว่าอาจจะต้องมีเรื่องให้คุยกันเยอะแล้วก็ปรับกันเยอะหน่อยนะคะ จะได้แบบ อยู่แบบสบายใจ จะได้เป็นตัวของตัวเอง ทำอย่างไรให้ยอมรับอดีตของแฟนเราได้คะ หนูไม่รู้ว่าถ้าแบบในของคนอื่นจะเป็นเคสยังไงบ้างนะคะแต่สำหรับหนูหนูคิดว่า ก่อนที่เราจะแบบ เลือกคบใครสักคนหนึ่งเราก็ ควรมองที่ปัจจุบันเขาอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าอดีตเขาเป็นยังไง รู้ไว้ก็ได้ค่ะเพราะเราจะได้แบบ เหมือน support เขาได้อะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้อะค่ะ คือหนูเป็นเพื่อนกับก๊อตหนูก็รู้ว่าแบบก๊อตเป็นอะไรยังไงมาบ้างเราก็เหมือนไม่ได้แบบ ไม่เคยรู้สึกว่าตัดสินเขาเพราะตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเป็นแฟนกัน <laughs> เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบสงสารแบบนู่นนี่นั่นแล้วพอวันหนึ่งเป็นแฟนกันมันก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ได้เป็นปัญหา แต่ถามว่า ถ้าคิดแต่แรกว่าจะเป็นแฟนกันใช่ไหมคะแล้วรู้เรื่องพวกเนี้ย หนูว่ามันก็อาจจะต่างกันออกไปเหมือนคนบางคนเขามาคบกันแบบมาจีบกันแต่แรกเลยใช่ไหมคะ ก็อาจจะรู้สึกกับเรื่องนี้ต่างจากที่หนูรู้สึกเพราะว่าตอนแรกหนูรู้สึกกับเขาว่าหนูเป็นเพื่อนพอความเป็นเพื่อนเราก็จะแบบ เขาจะเป็นยังไงก็ได้เราไม่ตัดสินเขาเพราะว่าเราคบเขาในสถานะเพื่อนเราไม่ได้แบบเหมือนการที่เขาแบบคบผู้หญิงคนอื่นแบบไหนมันไม่มีผลกับเราอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ใช่กับน้องก๊อตใครพูดเก่งกว่ากัน คือหนูเคยคิดตลอดเลยว่าก๊อตพูดเก่งมากๆแบบพูดเก่งอะไรเงี้ยค่ะพูดเยอะ แต่พอไปเจอแบบ คนอื่นที่เขาแบบ ที่ไม่ใช่ทำงานนะคะที่เป็นก็เป็นคนที่ทำงานแต่ไม่ใช่ไปทำงานที่แบบว่าออกรายการหรืออะไรที่หน้ากล้องเขาก็บอกว่าหนูกับก๊อตคล้ายๆกันแบบเป็นคนนิ่งๆพูดน้อยเหมือนกัน แต่เวลาเราคุยกันเองอะไรเงี้ยค่ะกับคนที่สนิท ก็จะพูดเก่งทั้งคู่ พี่ก๊อตขี้เขินค่ะใช่ค่ะ ก๊อต วันนี้ก๊อตน่าจะพักผ่อนค่ะก๊อตไปทำงานถ่ายละครตั้งแต่เช้า แล้วก็น่าจะเหนื่อยแดดร้อนอะไรเงี้ยค่ะน่าจะไม่ค่อยสบายหน่อยๆด้วยแต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะพักผ่อนอยู่ค่ะต้องการการพักผ่อน หลับไปแล้วค่ะตั้งแต่1 ทุ่ม หนูขอตัวก่อนนะคะทุกคนหลับฝันดีนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ